สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้พระศาสนจักรเราระลึกถึงนักบุญอิกยาซิโอชาวอันทิโอกพระสังฆราชและมรณสักขีนะครับท่านนักบุญอิกยาซิโอนั้นเป็นสังฆราชของอันทิโอกองค์ที่สามสืบตำแหน่งต่อจากนักบุญเปโตรเมื่อมีการเบียดเบียนศาสนาในจักรพรรดิทราจันท่านได้ถูกตัดสินลงโทษเพื่อทิ้งให้สัตว์ร้ายขบกัดกินจึงถูกส่งไปที่กรุงโรมขณะที่เดินทางได้เขียนจดหมายเจ็ดฉบับถึงกลุ่มคริสตชนหลายแห่งจดหมายสามฉบับทำให้เราเห็นแบบฉบับของพระสังฆราชของพระศาสนจักรสมัยแรกเริ่มท่านเป็นคนที่มีชีวิตจิตใจเหมือนอัครสาวก และอยากตายเป็นมรณสักขีท่านเขียนเรื่องศีลล้างบาปและการถวายบูชามิสาหน้าที่ของพระสังฆราชเอกภาพของพระศาสนจักรการภาวนาและการเจริญชีวิตสนิทสัมพันธ์กับพระคริสต์เจ้าได้เป็นมรณสักขีที่กรุงโรมประมาณคศหนึ่งร้อยเจ็ด คริสตชนที่อันทิโอกได้ฉลองท่านตั้งแต่ศตวรรษที่สี่เป็นต้นมานะครับนี่ก็ย่อๆนำมาดูรายละเอียด เกี่ยวกับ ชีวิตของท่านนะครับอิกยาซิโอหรือเทโอฟิลัสซึ่งเกิดซึ่งมีความหมายว่าผู้นำพระเยซูเจ้าไปให้เป็นชื่อของท่านอยากให้คนอื่นเรียกท่านอย่างนั้นนักบุญอิกยาซิโอได้เป็นผู้สืบตำแหน่งคนที่สองต่อจากนักบุญเปโตรที่เมืองอันทิโอกซึ่งขณะนั้นเองก็เป็นเมืองหลวงของซีเรียท่านได้ถูกนำมาที่กรุงโรมด้วยข้อกล่าวหาว่าเป็นคริสตชนในสมัยจักรพรรดิทราจันโดยจะต้องถูกโยนให้สัตว์ร้ายกัดกินท่านรู้ตัวดีว่าที่ท่านไปกรุงโรมครั้งนี้จะไม่ได้กลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนอีก ท่านเองก็รู้สึกห่วงใยและเป็นกังวลในฐานะที่เป็นผู้นำที่ต้องทำให้ความเชื่อของศาสนจักรบนทางผ่านของท่านนั้นเข้มแข็งขึ้นท่านจึงได้เทศสอนและตักเตือนพวกเขาได้ซื่อสัตย์ในสิ่งที่พวกเขาได้รับสืบทอดจากบรรดาพระธรรมทูต และเมื่อได้อำลาจากพระศาสนจักรเหล่านี้แล้วท่านก็ได้เขียนจดหมายเจ็ดฉบับด้วยกันในจดหมายนั้นท่านได้กล่าวขอบคุณพวกเขาและได้พยายามสอดใส่ลักษณะนิสัยที่ร้อนรนและเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาลงไปในจดหมายนั้นด้วย ท่านเป็นผู้หลงรักพระคริสต์เจ้าเป็นที่สุดท่านได้เน้นถึงความเป็นจริงแห่งมนุษยภาพและพระทรมานของพระองค์ต่อต้านกับความหลงผิดที่กำลังจะก่อตัวขึ้นและท่านเองก็รักพระศาสนจักรอย่างที่สุดด้วยโดยย้ำถึงเอกภาพของพระศาสนจักรซึ่งตั้งอยู่บนศีลมหาสนิทที่เป็นศูนย์กลางหรือว่าพิธีมิสา และขึ้นอยู่กับฐานะฐานานุกรมของพระศาสนจักรคือพระสังฆราชพระสงฆ์อนุสงฆ์ จดหมายของท่านที่เขียนถึงศาสนจักรที่กรุงโรมนั้นท่านได้ชมศาสนจักรแห่งนี้ว่าเต็มไปด้วยความรักและความโอบอ้อมอารีและท่านได้แสดงความปรารถนาแรงกล้าที่จะเป็นมรณสักขีด้วยนักบุญอิกยาซิโอนั้นได้มีความคิดทางพิธีมิสาเกี่ยวกับกรณีเป็นมรณสักขีโดยที่ท่านแลเห็นว่าการการเป็นมรณสักขีนั้นเปรียบเสมือนการยึดอายุยันบูชาแห่งความรักและความนอบน้อมเชื่อฟังของพระคริสต์เจ้าที่รับการถวายในบูชามิสาออกไป โดยอาศัยการพลีชีวิตนักบุญอิกยาซิโอปรารถนาจะเป็นปังขาวของพระคริสต์เจ้าในจดหมายที่ท่านเขียนถึงศาสนจักรที่กรุงโรม ส่วนในจดหมายที่ท่านเขียนถึงคริสตชนที่เมืองสมีนา ท่านได้เตือนสติพวกเขาให้ระลึกถึงการกลับคืนชีพทางร่างกายของพระเยซูเจ้าและเตือนทุกคนให้นอบน้อมเชื่อฟังต่อพระสังฆราชเหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงนอบน้อมเชื่อฟังต่อพระบิดา และในจดหมายที่ท่านเขียนถึงคริสตชนที่เมืองเอเฟซัส ท่านได้แนะนำพวกเขาให้พยายามรวมกลุ่มกันสำหรับพิธีมิสาและสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าบ่อยๆเท่าที่จะทำได้และท่านได้วิงวอนรบเร้าพวกคริสตชนที่กรุงโรมอย่าได้ขัดขวางท่านที่จะเลียนแบบพระทรมานของพระคริสต์เจ้าและเราก็ต้องไม่ลืมว่าการมีส่วนร่วมในพิธีบูชามิสาทุกครั้งนั้นสำหรับเราคริสตชนและไซก็คือการมีส่วนร่วมในความตายและการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สมัยคริสตชนแรกๆเราก็รู้ว่าถูกเบียดเบียนนะครับและท่านก็อยู่ในสมัยนั้น แล้วท่านก็เป็นมรณสักขีจริงๆและถูกฆ่าตายด้วยการโยนให้สิงโตกัดกินและก็ทำร้ายนะครับดังนั้นเราก็มีแบบอย่างของความเชื่อที่เข้มแข็งอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นท่านแรกๆของพระศาสนจักรท่านได้รับคำสอนสืบทอดจากบรรดาคณะสาวกและก็ยืนหยัดยืนยันจนกระทั่งยอมตายเพื่อถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงมีต่อเราและเราจะต้องมีต่อผู้อื่นคำภาวนาวันนี้ก็คือให้เราได้เข้าใจค่านิยมที่บังซ่อนอยู่ในการร่วมทนทุกข์ทรมานยากลำบากพร้อมๆกับพระเยซูเจ้ามีส่วนในมหาทรมานของพระเยซูนั่นเอง ให้เรารู้สำนึกว่าความทุกข์ยากลำบากที่เรารับทนด้วยความยินดีและเต็มใจนั้นสามารถช่วยโลกให้รอดในการที่เรารับความทุกข์ทรมานนั้นก็คือการใช้โทษบาปของเราเองและของมนุษยโลกด้วยนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้รับขอให้ความตายและการเป็นบูชายัญนั้นสงบแห่งความรักของเราที่มีต่อพระบิดา นะก็คือให้เราได้อดทนและก็ยอมมอบอุทิศชีวิตของตนนั้นเพื่อพระเบญเจ้าขอพระขอพระเบญเจ้านั้นได้โปรด รับความทุกข์ยากลำบากของพวกเราที่กำลังทนทุกข์ อยู่นี้ให้เป็นผลแห่งความรอดสำหรับทุกคนฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ ที่เราดำเนินไปเนี่ยจึง มีส่วนกับมนุษยโลกด้วยมีส่วนเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษย์ทุกคนด้วยความยากลำบากของเรานั้นก็มีผลที่เราจะรับด้วยความเต็มใจรับด้วยความรักรับด้วยความเห็น กับพระเยซูเจ้าและมีส่วนในชีวิตของพระเยซูเจ้าในมหาทรมานการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพของพระองค์เพราะนั้นทุกวันพี่น้องเรามีความยากลำบากก็อย่าท้อใจอย่าหมดหวังเพราะความหวังนั้นจะทำให้เราได้บรรลุถึง การเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงสักวันหนึ่งเมื่อวันนั้นของเราจะมาถึง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด